안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงลิซ่ากับลาลาลาลิซ่า underscore m กันนะครับล่าสุดนี้เคลื่อนไหวใน ไอ จี แล้วนะครับออกมาขอบคุณ Blink ริยานั่นเองนะครับ First time in Riyadh ลงรูปเซลฟี่กับกระจกนะครับพร้อมกับเคสมือถือใหม่แล้วนะครับครั้งนี้เป็นของ Spotify เช่นเคย แต่ว่าเป็นเคสไทยนะครับพร้อมกับผมหน้าม้าใหม่ที่ตัดแบบว่าเสร็จใหม่ๆเลย แล้วก็กำลังแต่งหน้าทำผมอยู่นั่นเองนะครับมีรูปเซลฟี่หน้ากระจกในตำนานกลับมาอีกครั้งกับการเห็นเมคอัพของลิซ่าแบบว่าใกล้ๆนะครับ close up ให้เห็นกันเลย สวยเลิศมากๆ เหมาะกับความเป็นสาวชาวริยาสุดๆไปเลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีรูปชุดต่างๆ ที่ใส่ขึ้น stage นะครับอีกหนึ่งชุดที่สวยแล้วก็แซ่บมากๆ นั่นก็คือชุดผีเสื้อนั่นเองนะครับชุดโบที่เป็นผีเสื้อแบบนี้สีม่วงๆแบบนี้ลิซ่าใส่ขึ้นมากๆเลย เข้ากับผมทรงใหม่เข้ากับการแต่งหน้า และว่าการใส่ถุงน่องเอยการใส่เสื้อซับด้านในเอยมันทำให้ลิซ่านั้นเนี่ยของเราเป็นสาวสไตล์ วาย ทู เค มากขึ้นนะครับพูดไปแล้วก็ทำท่าสองนิ้วคว่ำลงแล้วก็แลบลิ้นนิดนึงลิซ่าไม่ได้ทำนะครับเราทำเองนอกจากนั้นก็ยังมีรูปข้างหลังเวทีนะครับที่ลิซ่านั้นเนี่ยได้มีการถ่ายเก็บไว้นะครับน่าจะเป็นช่วงที่กำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นไปบนเวทีนั่นเองมีทั้งรูปมีทั้งคลิปเลยนะครับคลิปวิดีโอเต้นคู่กับพี่เจนนี่ดุกดิกดุกดิกไปด้วยและก็มีคลิปที่เดินอยู่บนเวทีพร้อมกับชูสองนิ้วให้กับกล้องสไตล์ วาย ทู เค อีกแล้วนะครับมาทั้งรูปมาทั้งคลิปเลยปิดท้ายด้วยพลุที่ริยาจัดให้นะครับแบบปังแบบสับสไลด์ดูรูปดูคลิปวิดีโอเนี่ยแบบไม่มีเบื่อเลยนะครับชอบลิซ่าลุคนี้มากๆเราเองเนี่ยดูแล้วก็ให้ความรู้สึกถึงสาว วาย ทู เค จริงๆลิซ่าเนี่ยน่าจะอิน วาย ทู เค นะครับในช่วงนี้พอมาเจอกับการแต่งตัวแบบนี้ที่มีกระโปรงมีถุงน่องเอยการตัดผมการแต่งตัวเอยมันยิ่งทำให้ลิซ่าเนี่ยมีความคาวาอี้คาวาอี้แบบ วาย ทู เค มากขึ้นเหมาะมากๆลุคนี้ลิซ่าเอาอยู่อีกแล้วนะครับไม่มีทางที่จะจมเลยไม่ว่าจะลุคไหนก็ตามก็คือสวยเลิศเชิดปังมากๆล่าสุดนั้นนะครับในตอนนี้ ไอ จี เนี่ยก็คือ แปดสิบหกจุดเก้า ล้าน follower กันไปแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่ แปดสิบเจ็ด ล้านแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแฟนๆทุกคนใครยังไม่ได้กดติดตามไปกดติดตามลิซ่ากันได้เลยนะครับ ไอ จี Story เนี่ยก็ยังเป็นของเซลีนนะครับกับกล่องของเซลีนที่ลิซ่าเนี่ยไม่รู้ว่าน่าจะไปช็อปมาหรือเปล่านะครับเข้าช็อปเซลีนปารีสมาหรือเปล่าหรือว่าทางเซลีนปารีสนั้นส่งมาให้นะครับต้องมารอลุ้นกันว่าในกล่องสี่กล่องนี้จะเป็นไอเทมที่ลิซ่านั้นเนี่ยจะใส่ไปงานแฟชั่นโชว์ของเซลีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้หรือเปล่านะครับมารอติดตามกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้แวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ